มาวันนี้เราจะมาเล่นสเก็ตบอร์ดกัน นี่เราจะแบบทำแบบนี้ มาเอาเลย เริ่มจากแบบนี้ ดีนะไม่เด้งเหมือนตอนทดสอบอ่ะคือตอนทดสอบผมทำแบบนี้แล้วก็ ประมาณนี้ คือมันไม่ง่าย คือผมล้มตอนเล่นสเก็ตบอร์ดครั้งก่อนอะ มาขึ้นไปบนเนิน ตู้แอร์เป็น ตู้แอร์อาจจะพังก็ได้ มดเต็มอะ มดเต็มตู้แอร์พัง ต้นไม้ของฉันถูกตัดไปหมดเลย เมื่อก่อนตรงนั้นมันเคยเป็นป่านะ แต่เพราะมนุษย์นี่แหละ เราต้องทำ มานี้มันจะเป็นแบบ ขุดลงไปหน่อยมาไปดู ว้าย เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มันจุ่มเนี่ย ว้าว เป็นนักเซิร์ฟได้ไหมเนี่ยคอมเมนต์บอกด้วยนะ ว่าเป็นได้ไหม อยากรู้ จังเลย 3 2
เราคอยถ่ายไปแล้วก็อธิบาย
ไม่ได้เราต้องทำแบบนี้นะลุงบอกว่าให้ค่อยอธิบาย1 นาทีแล้วอ่ะ ไม่เกิน4 นาทีมั้ง
เนี่ยนอนตั้งแต่ตรงนี้ไปเนี่ยเริ่มเนี่ยแล้วเอามือกิ้งไปแล้วให้ปล่อยมันไหลลงไปแล้วก็ถ่ายไป
ต่อไปเราจะมาเล่นท่าพิเรนนิดนึงนะ
ก่อนถ่ายก็
โอ้ยตกคลิปนี่มันจะเป็นยังไงอ่ะเนี่ย อ้าวว่ะ วัด รถใครเนี่ย ช่างเถอะ ไป